2 1
สวัสดีครับ เจอกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ กับบทที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว เดี๋ยววันนี้จะพามาดูพอดีว่ามีพี่หลายท่านเขาถามมาว่า สี่เหลี่ยมกับสามเหลี่ยมอันไหนกางยากง่ายกว่ากันอันไหนโฟกว่ากันแต่โดยส่วนตัวผมอะผมชอบสี่เหลี่ยมแต่ถ้าเกิดชอบเก็บง่ายอะผมแนะนำเลยเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยจะเก็บง่ายสามเหลี่ยมมันจะเก็บง่ายก็แค่ดึงแบบดึงตรงเนี้ย ดึงฟึบก็คือลงเลยเดี๋ยวค่อยดึงให้ดูเดี๋ยวมาดูตัวแรกก่อนดีกว่าตัวที่ใกล้ผมมากที่สุดคือตัวนี้คือตัวสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมตัวนี้ก็ให้ดูด้านในครับเดี๋ยวช่างกล้องเขาจะให้ดูด้านในนะครับช่างกล้องเขาเข้าไปแล้วครับ อันนี้ช่างกล้องเขาจ้างมานะครับโอ้โหแพงมากอันนี้ก็คือ บันไดนะครับอันนี้ถุงเก็บอุปกรณ์แล้วก็นี้ไฟฉาย ก็แถมมาบ้างไม่แถมมาบ้างนะครับใครได้ไม่ได้ก็ตามนั้นเลยครับผมแล้วก็อันนี้อุปกรณ์การติดตั้งแล้วก็อันนี้ก้านของที่ตัวเสียบกันสาดนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นที่นอนปกติอันนี้ก็เป็นอลูมิเนียมแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีหุ้มกันมานิดๆหน่อยๆครับแล้วก็ข้างบนนี่เขาก็จะหุ้มแบบนี้มี ตะข่ายให้เรียบร้อย ก็ไม่มีอะไรก็เนี่ย เป็นอลูแล้วก็มีที่อุปกรณ์เก็บของ ถุงอุปกรณ์เก็บของ อ่ะ ต่อไปมาดูตัวสามเหลี่ยมครับ สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมก็เหมือนกันนะครับตามมาดูเลยครับ สามเหลี่ยมก็คือเนี่ยมันวิวอ่ะวิวเขาก็จะหายไปวิวหนึ่ง แต่พูดถึงด้านการเก็บมันจะเก็บง่ายนิดนึงอันนี้ก็คืออุปกรณ์นี่ก็มีไฟฉายเหมือนกัน แล้วก็มีอุปกรณ์การติดตั้งแล้วก็มีถุงใส่อุปกรณ์ก่อนขึ้นนอนแล้วก็มีนี่บันไดก็มีถุงมาแล้ว แล้วก็ หุ้มอย่างนี้มาเหมือนกันเหมือนตัวสี่เหลี่ยมเมื่อสักครู่นี้แล้วก็มีที่ใส่ของตรงนี้ คือข้อดีเขาก็คือตัวโช้คอะเขาไม่อยู่ด้านในสี่เหลี่ยมอะโช้คเขาจะอยู่ด้านในแต่เนี้ยโช้คเขาไม่ได้อยู่ด้านในมันก็จะให้ความกว้างขึ้นไปอีกนิดนึง แต่ก็คือนอนได้2คนก็คือเนี่ยแบ่งครึ่ง2คน3คนนี่มันจะเบียดมากเลย3คนต้องเมาแบบ เมา
เฮ้ย อะไรทำไมมานอนอย่างนี้ยลูก เอ้ย แอะ แอะ
สุดๆอะ ถึงจะขึ้นมานอนเบียดกัน3คนแล้วก็หลับสบายเลยต้องเมาหนักๆอ่ะโอเคแล้วก็นี่เป็นซองที่ใส่ตัวก้านกันสาดก้านเราก็เป็นสีดำ อ่ะ ต่อมาเรามาดูตัวที่เป็นตัวกระดกนะครับกระดกท้ายอ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น อีกหนึ่งตัวเลยที่จะเป็นตัวนี้ราคาเขาจะแตกต่างกันออกไป ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกันเนี่ยไม่ต่างกันตัวผ้าก็จะเหมือนกันเนี่ยครับให้ดูตัวผ้าแต่ราคาก็จะ แตกต่างกันออกไปซึ่งเขาบอกว่าเขาอัพตัวนี้มาผมว่า ไม่รู้แพงอะไรแพงตรงนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยแพงก้านตรงนี้ครับเนี่ยแพงก้านตรงนี้กับซองหนังนี่หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยซองเก็บอุปกรณ์อย่างกับกระเป๋าแบบกระเป๋าเลยดีกว่า แล้วก็นี่เป็นชุดเสียบไฟ LED ตัวเนี้ย ก็เสียบอยู่ตรงนี้นี่ไฟ LED คงเห็นนะครับเนี่ยอยู่ตรงนี้ไม่ได้เปิด ไฟ LED ที่นอนก็ค่อนข้างที่จะต่างออกไปแต่ตรงนี้เราไปอัปเดตกันมากันเองได้นะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไร ก็โดยรวมเขาตรงนี้เขาจะเปิดได้นะครับเนี่ยเขาจะทำกระดกมาเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เนี่ยครับตรงนี้เขาจะเปิดได้เนี่ย ก็จะเป็นช่องระบายอากาศแต่ถามว่าลมเข้าไหมลมก็น่าจะเข้าในแบบ นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยครับ ซึ่งไม่ได้เข้ามากเหมือนตัวสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ยส่วนถุงอุปกรณ์ที่ใส่ตัวก้านกันศาสตร์อันนี้ครับก็จะเป็นเหมือนซองแบบ อันนี้ก็เป็นถุงอุปกรณ์ใส่บันไดก็จะมีอย่างนี้เลย ใส่บันไดแล้วใส่อุปกรณ์การติดตั้งข้างในตัวนี้ยังไม่ใช่เป็นก้านดำนะครับ ก้านเป็นแบบนี้ ก็ประมาณนี้ ให้ดูโดยรวมเดี๋ยวให้ช่างกล้องเขาพาดูรอบๆอันนี้คือตัวที่เป็นตูดกระดกนะครับ ให้ช่างกล้องเขาพาดูนะครับช่างกล้องเขาก็ วันนี้ก็เพิ่งมาสมัครงานกับผมนะผมก็ ดูมาเทสงานก่อนจ้างไว้ แล้วก็อันนี้ก็ เป็นตัวสามเหลี่ยม อันนี้ก็เป็นสามเหลี่ยมตัวธรรมดานะครับ ส่วนตัวนี้ก็สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเนี่ยจะให้ความเป็นแบบ โฟครับอากาศอะไรพวกนี้ คือจริงๆ3ตัวนี้มันก็โฟเหมือนกันถ้าดูจากลักษณะถ้าดูโดยรวมแหละครับมันก็จะโฟได้เหมือนกัน เนี่ยให้ดูรวมๆนะครับเนี่ยโฟอันนั้นก็โฟอันนี้ก็โฟ ก็ไม่ได้แตกต่างก็แตกต่างแหละครับแต่ก็คือแล้วแต่การใช้งานต่อไปผมจะมาลองเก็บให้ดูนะครับว่าความยากง่ายของเขาเป็นเช่นไร เริ่มจากการเก็บอันนี้ก่อนเลย เก็บแล้วนะครับ แล้วก็ดึงออกมาเสียบตามเฉียงเหมือนเดิม เสียบตามเฉียงแล้วก็เอาอันนี้ขึ้นนะครับตัวรัด สายรัด สายรัดเนี่ยครับจริงๆแล้วก็ ถามว่าช่วยไหมน่ะ ผมว่ามันก็ ไม่เท่าไหร่นะ เพราะ เก็บลงมายังไงก็ผมก็ มันก็ลงมาอยู่ดีอะครับ เก็บลงมาแล้ว ก็ยังลงอยู่ดีนะเดี๋ยวผมจะเก็บให้ดูอันนี้ลักษณะ เก็บคนเดียวนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนออกมานิดนึง เดี๋ยวจะเก็บให้ดูนะครับเนี่ยครับถ้าอยู่บนรถนะเราก็ต้องกด ซึ่งเรากดเรากดตรงเราดึงตรงอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าดึงอย่างนี้มันก็จะมาแบบอย่างนี้ มันจะเนี่ยมันจะหนังชีวิตนิดนึงมันจะไม่ลงมันจะติดกันไปหมดเลย เราต้องดึงลักษณะแบบดึงตรงลงมาแล้วเฉียงไปด้านในนิดนึงอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยครับ ซึ่งผมเก็บมันก็พูดยากนะเพราะว่าผมเก็บประจำผมจะรู้หลักต้องไปซ้อมหน่อยครับเนี่ยอย่างเงี้ย มันจะถ้าอยู่บนรถมันก็จะอย่างเงี้ยมันจะดิ้นอย่างเงี้ยมันจะเหวอเหวอหน่อย อ่ะเห็นนะมันจะเก็บค่อนข้างจะนิดนึงอันนี้เราก็กดลงมา แล้วก็ล็อกตรงนี้ไว้ก่อนแต่จริงๆพอเราล็อกเนี่ยไปกดด้านนู้นก็ ไม่ค่อยเป็นผลเท่าไหร่มันก็จะเด้งออก คือต้องให้คนจับคนนึงอะครับจะเป็นการดีต่อไปเราก็จะมากดด้านนี้หลังจากเราล็อกด้านนั้นแล้วนะครับ เดี๋ยวคอยดูนะผมกดด้านนี้ปุ๊บด้านนู้นจะเด้ง ถ้าไม่มีคนจับแต่ถ้ามันล็อกอยู่ก็ไม่เด้งอันนี้น่าจะล็อกอยู่แล้ว อันนี้เราก็กดลงมา ดูเหมือนง่ายนะครับเห็นนะผ้าก็ยังปิ้นอยู่ครับถ้ามีสายรัดแล้วยังไงเราก็ต้องแต่งผ้าเขาเหมือนทำเป็นแบบ มันก็ดีกว่าไม่มีอะครับเนี่ยแล้วก็ ล็อก อันนี้ไม่หลุดนะครับ เนี่ยแล้วก็ ล็อกอันนี้ล็อกหมดแล้วอ่ะอันนี้เก็บละหนึ่งตัวนะครับ ต่อไปอันนี้เราก็เก็บเรียบร้อยนะครับตัวสี่เหลี่ยมต่อไปมาดูสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมเนี่ยไม่ใช่หนังชีวิตแต่เป็น อะไรที่สมมุติว่าเราจะย้ายหมายแล้วอะเราย้ายไปที่อื่นแล้วอย่างเงี้ย เราก็แค่เอาผ้าเข้าไปตรงอย่างอื่นไม่ต้องเก็บเลยนะครับพวกมุ้งพวกอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเก็บเลยนะครับเพราะมันจะไอ้นี่ลมมันจะเก็บลมเนี่ย แล้วก็เก็บลวดเข้าไปแต่ลวดอันนี้ก็ใส่ซองนะครับหรือจะรีบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับมันก็ไม่ได้มีผลอะไร มากมายอะไรขนาดนั้น แรกๆก็อาจจะใส่ซองหลังๆอาจจะไม่ได้ใส่เลยก็ได้ หลังๆอาจจะแบบกูไปแล้วไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย นี่นะครับดูนะครับ ดูนะครับสมมติเราอยู่บนรถ ว่าเก็บง่ายแค่ไหน จบ เนี่ยแล้วก็ตีเอามือตีเข้าแค่นี้ครับไม่ต้องเดินด้วยเนี่ยเอามือตีเข้าผมเราอยู่บนรถ นี่คือจบแล้วครับ เนี่ยจบแล้วครับ เนี่ย ไม่ถึงนาทีเลยมั้งเนี่ย แล้วก็ล็อก ไป อันนี้คือจบแล้วครับอันนี้คือตัวสามเหลี่ยมตัวอลูมิเนียมเรียบร้อย ต่อไปก็เป็นตัวนี้ผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะ เก็บค่อนข้างที่จะ ยากอยู่นิดนึง เพราะว่า มันติดตัวนี้ครับช่างกล้องเดี๋ยวช่างกล้องถ่ายนะ รู้สึกว่าตัวนี้ เขาจะมาติดตรงนี้นิดนึงเนี่ยครับตัวนี้ครับที่ผมชี้เนี่ยติดเหล็กเขาจะลงมาเนี่ยครับจะพับเก็บค่อนข้างที่จะแบบ นิดนึงอะครับแต่ก็ไม่ได้ยากมากอะไรมากขนาดนั้นเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับค่อนข้างที่จะแข็ง เดี๋ยวผมกดให้ดู นี่ครับก็เอาลงมาเลย เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับ ดูนะครับ เนี่ยครับ ค่อนข้างที่จะแข็งเพราะว่าโชคเขาแข็ง เนี่ยเราก็รวบเข้ามามันจะไม่เหมือนตัวสามเหลี่ยมตัวเมื่อสักครู่นะครับ เนี่ยเราก็เก็บ ต้องมีการแต่งผ้าบ้าง เนี่ยครับ ยัดผ้าเข้าไป ต้องเอาผ้าเข้าไป ผ้าเข้าไปมันก็จะเด้งนิดนึงข้างหลังไม่ต้องไม่ ตากล้องหัวเราะว่ะ ข้างหลังก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลยนะครับเขาลงของเขาเองโดยธรรมชาติ เนี่ยครับ ตอนนี้ข้าศึกบุกแล้วครับ ข้าศึกไก่มาแล้วครับ ได้ยินเสียงไก่กุกกักกุกกัก เนี่ยยากพอสมควรเนี่ยดู ยังแต่งอยู่เลยครับ เนี่ยครับแล้วก็เก็บลงมาเหมือนกันครับ เนี่ยครับ ลักษณะ เหมือนกันครับตัวนี้เหมือนกันกับตัวนี้ดูได้ครับ คือแต่ละโรงงานพอเราปรับอ่ะเขาเหมือนเขาโคกันนะครับเขาเหมือนโคกันเลยว่า ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้เหมือนกันเลยอะไรก็คือแบบประมาณว่า หาได้เหมือนกันหมดอะไรเงี้ยเพราะว่าโรงงานแต่ละโรงงานแต่ละโรงงานนะครับก็อยู่ที่เราว่าเราจะปรับไปในทิศทางไหนอยู่ขึ้นอยู่กับลูกค้าของแต่ละโรงงาน ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ น่าจะละเอียดพอนะครับอันนี้คืออลูหมดเลยอลูสามเหลี่ยมธรรมดาอลูสี่เหลี่ยม อันนี้ก็คือเป็นอลูตัว ที่ยกก้นขึ้นมายกตูดยกปลายขึ้นมา อ่ะก็จะอันนี้ยังเก็บไม่เรียบอันนี้จะหนาหน่อยเนี่ยครับดูมือนี่กลางเนี่ยหนามาขนาดนี้ ไปเอาตลับเมตรเลยดีกว่า นี่ตลับเมตรก็จะเนี่ยจากตรงนี้เลยนะ ประมาณถ้าวัด ประมาณตัวนี้20 เซน20 เซนครับตัวนี้20 เซนมาดูตัวนี้กัน ตัวนี้จะตกประมาณ16 เซนนะครับไม่ถึง20ดี โอ้16 เซนเองครับตัวนี้16 เซน16 เซน แต่คือเขาแจ้งมา20 เซนนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ประมาณ16 เซน15 เซน16 เซนตีไป16 เซน เนี่ยครับประมาณนี้ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับกับการ รีวิว ได้ยินเสียงไก่พามาดูไก่ พามาดูไก่ ไก่ เดี๋ยวผมไปไล่ไก่กัน เสียงดังเหลือเกิน เสียงมันดังครับ เนี่ยจะรีวิวเสียงมันมาแล้วครับมันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วดูมันดูมัน ดูมัน จนกว่าจะพบกันใหม่ครับ กับบทที่เท่าไหร่ไม่รู้บทนี้อาจจะนานไปหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดดูแล้วก็ น่าจะผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์มันก็ยังขาดตัว หลังอ่อน แล้วก็ขาดตัวเปิดข้างผมเรียกง่ายๆนะครับผม ไม่รู้อย่างตัวกันแดดอะเรียก awning ผมก็เรียกกันแดดข้างรถมันน่าจะง่ายกว่าถ้าเรียก awning บางท่านก็อาจจะไม่รู้ว่าแบบเฮ้ย awning มันคืออะไรกันแดดข้างรถเนี่ยมันน่าจะตอบโจทย์อย่างอันเนี้ยก็คือสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมน่าจะเห็นภาพก็แบบง่ายๆนะครับโอเควันนี้ก็ต้องลาไปแล้ว ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
รักคุณเขาแล้วจริงๆแค่เพียงคุณยิ้มก็ทำให้ผมเพ้อไปไกลใจมันพองเมื่อจ้องมองมองที่ตาก็รู้สึกที่ใจ ขอผมลองเป็นเจ้าของดวงใจต้องการที่ไหนว่ามาผมนี้พร้อมตามใจ ยอมให้คุณได้ทั้งใจดาวและเดือนก็พร้อมจะเปลี่ยนความมา Let's go.